สู้ได้เชื่อผม <laughs> เอาสัก2ตัวผมว่าพอใจแล้ว2ตัวนี่หมายถึงแบบไม่ได้ตายถาวรนะ ผม execute 2ตัวผมพอใจแล้ว เอ้ยไม่ดี จะไปจัดการมานพก่อนได้ไงอะ ไม่มานพ ไม่ ผมไม่สามารถทำร้ายมานพได้ ผมไม่สามารถทำร้ายมานพได้ครับ นั่นแหละอย่างที่ผมบอก ผมค่อยๆแบบ ยิ่งมาตี้สี่นะเขาก็จะคอบอกว่าเฮ้ยมันไล่จุดกี มันไล่ผมมันไล่จุดมันไล่จุด เออขอบคุณ I'm just a way up มันเปลี่ยนมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว มันเปลี่ยนมันเปลี่ยนทุกคน เฮ้ยเฮ้ยมันไล่ผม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 อยู่มันไล่ผมอยู่ไล่มึงก็บ้าแล้วอยู่กับกู กูเนาะกูเจนเนาะ โอ้ยกูเกือบโดนตีเนี่ยกูอยู่หลุกูอยู่ท่อกูอยู่ท่อกูมุดท่อแล้ว มุดท่อแล้ว มุดท่อ เฮ้ยเฮ้ยมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนเออกูมีมองหลัง นี่เน่ อุ้ยมันมาอยู่กับกูแล้ว ให้ตายเหอะ อะไรเนี่ย เฮ้ยไล่สุดไล่สุดบ้ามันเปลี่ยนตัวแล้วมันอยู่กับกูเนี่ยโอ้ยมึงเปลี่ยนแล้วมึงไม่บอกทำไมอ่ะ ทำไมมึงไม่บอกเพื่อน มาปะเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวนี้นี่วันมีความดีเลยเหรอ กูกินยาแล้วกูกินยาอยู่กับกูไล่กูอยู่ไล่กูอยู่อยู่กลางอยู่กลางอยู่กลางกูไปประตูอุ้ยมันตีทะลุประตูได้ไงไม่ได้กูจะแจ้งกูจะแจ้ง กูจะแจ้ง เฮ้ยมันไล่อยู่เปล่ามันไล่อยู่ ไม่ได้ไล่แล้วไม่ไล่แล้วระวังระวังออกออกพิธีออกพิธีออกเออ พิธีออกพิธีออก ไม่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 มันไล่กูมันไล่กูแล้ว เนี่ยโอ้ อะไรอ่ะ ไล่สุดเป้าไล่สุดเป้าเฮ้ยมันหายไปไหนรู้มันหายไปไหนเราก็ไม่รู้อ่ะ เฮ้ยมันหายไปแล้วมันไม่เอาเลยนะมันไม่เอาแล้วนะระวังนะระวังนะระวังนะ หลังเข้านะหลังเข้านะ เฮ้ยมัน warp มามัน warp มา รถเหลือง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 อุ้ยฟันไม่โดนอุ้ยอุ้ยตีของตกตีของตกมึงตีของตก อยู่กับท่อมันอยู่ท่อมันอาไปแล้วเดี๋ยวกูจะมุดท่อ มันมุดท่อมุดท่อ เออมันอยู่อยู่มันอยู่อยู่ เออมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนมาเอากูมึงมันเปลี่ยนมาเอากู ไม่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  เฮ้ยเฮ้ยมันตามกูสุดมันตามกูสุด ตามสุดก็แย่แล้วมันมาไล่กูอยู่เนี่ย มึงตามมึงเหรอ มึงไม่ได้ตามมึง บ้าเปล่า บ้าไปแล้ว มึงอะมโนมึงอะมโน เฮ้ยมันไล่ใครอยู่ป่ะมันไล่ใครอยู่ไม่ได้ไล่นะไม่ได้ไล่อะไรใครเลยนะ อ๋อมันอยู่กับกูนี่แหละ มันตีกูมันตีกู ตีกูแล้ว ไม่กู อีก2 ฮิต มันเปลี่ยนตัวทำไมมึงไม่บอก ทำไมมึงไม่บอกมันเปลี่ยนตัวทำไมมึงไม่บอกเนี่ยหน้าแดงกันหมดตี้แล้วเนี่ย โอ้โห มันเปลี่ยนมาเอากูแล้ว มันอยู่กลางมันอยู่กลางมันอยู่กลางไล่กูอยู่ ไล่มันก็แย่แล้วมาเอากูเนี่ย โอ้ย โอ้ยกู one hit กู one hit มึงกู one hit มึงกูเข้าท่อแล้วนะกูเข้าท่อแล้ว โอ้ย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 กูอยู่จะวิ่งไปรถเหลืองวิ่งไปรถเหลืองกินน้ำกินน้ำ กินน้ำ ขึ้น high ground มึงกูโดนฆ่ามึง เฮ้ยเฮ้ยผีมีวึงผีมีวึงเฮ้ยมันมาหากูแล้ว โอ้ยปิดประตูไปบานหนึ่ง โอ้บัตรที่ใครเนี่ย โดดกลางหลุมโดดกลางปิด เฮ้ยเฮ้ยมันแคมป์มันแคมป์ มันแคมป์มึงหายาเลยมึงหายาเลยเดี๋ยวกูเล่นให้มึงหายาเลย มึงหายาเลยโอ้ยกู one hit กู one hit มึงรีบชุบเร็ว มึงรีบชุบเร็วกู one hit แล้วมันจะเอากูแล้ว มันเอากูแล้วมึง โอ้ย โอ้ยโอ้ยชุบยังชุบยังกูปักแท่นแล้วกูปักแท่นแล้วกูปักแท่นแล้วโอ้ยกู one hit มึงกู one hit ไม่ ไม่มันไล่กูอยู่มันไล่กูอยู่ มันไล่กูมันไล่กูมันไล่กู เฮ้ยมึงจะตายแบบนี้ไม่ได้ เอ้ยเอ้ยมันมาเอากูมันมาเอากูมันมาเอากู มันมาเอากู มันเปลี่ยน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 กูจะตายกูตายมึงกูจะตายกู one hit มึงรีบชุบเดี๋ยวนี้ ไปไม่รอดแล้ว ไม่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 โลแล้วโลแล้วโลแล้ว โลแล้วโล โลแล้ว มึงชุบยังมึงชุบยัง มึงรีบชุบดิ มึงรีบชุบดิ เนี่ยมันจะตายกันหมดตี้แล้วเนี่ย โอ้ย ของกูตกของกูตกของตก มันไล่กูสุดมันไล่กูสุด มันไล่สุดมันเอาสุดมันเอาสุด เอากูสุดมันเอากูสุด ระวังระวังระวังมันไม่เอาแล้วมันไม่เอาแล้ว ระวังระวัง มันทุบแท่นมันพังมันพังมันพัง พังแท่น พังแท่นมึงหายาเร็วหายา มึงกูได้2 ฮิตมึงรีบสวด มึงกู one hit มึงกู one hit มึงกู one hit รีบสวด รีบสวดเร็วๆ อะไรเนี่ย ไม่มีใครเข้าแท่นหรอ มึงกูจะเข้าแท่นได้ยังไงกู one hit ไล่สุดไล่สุดไล่สุด ไล่สุดผีห่วงผีห่วงเครื่อง ผีห่วงพิธีผีห่วงพิธี เฮ้ยมันไล่กูอยู่มันไล่กูอยู่ ใครก็ได้ไปสวด มึงมันกลับแท่นมาอีกแล้ว มาหรือเปล่าเนี่ยห่วงแท่นเกิน ห่วงแท่นเกิน และเหล่าเซอร์ก็ขอกันว่ามึงกูเปิดได้เข็มมึงกูเปิดได้เข็มอีกแล้ว เฮ้ยมันเปลี่ยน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  มันเปลี่ยน มันเปลี่ยนมันเปลี่ยน มันเปลี่ยนมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนมึงกูแดงอีกแล้ว รีบสวด มึงรีบสวด มาถึงไหนแล้วเนี่ย กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว บอกด้วยดิ ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วมันเปลี่ยนมันเปลี่ยน เปลี่ยนแท่นออกแท่นออก แท่นออก ก็บอกให้ออกยังไงล่ะ โอ้ยมึงแบบเมื่อกี้99หรือว่าแต่แบบจุดไม่ได้อะมันมาพอดีเลยอะ คือแบบไม่ได้เลยอะ มึงรีบสวดกูวันฮิตแล้ว วันฮิต วันฮิต โอ้ยเข้าตู้เข้าตู้เข้าตู้เหรอ เข้าตู้เอ้ย เฮ้ย เออ หายาอยู่ละสิ โอ้โหเพิ่งรู้ตัวเหรอว่าต้องตั้งอีกแท่นหนึ่งอะ <laughs> มึงกูตั้งอีกแท่นหนึ่งแล้วกันตั้งแล้วตั้งแล้วสวดเลยสวดเลยใครจะสวดก็สวดเลย มันเจอเข็มกันบ่อยเกินไปไหมอะดวงมันจะดีไปไหนเนี่ย ดวงพวกมันเนี่ย ดวงมันจะดีเกินไปแล้วนะ โอ้ยกูวันฮิตมึงกูวันฮิตสับกูหน่อย โอ้ไม่ไหวแล้วกูจะตายกูจะตายกูจะตายมึงรีบสวดเร็ว มึงกูตาย มึงกูตายจุดเลยจุดได้จุดเลย จุดได้จุดเลย เอ้ยมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนเปลี่ยนแท่นโซนมันโซนมันโซนหนักมากเลย ให้ตายเหอะเอ้ยมันกลับมันกลับมันกลับ มันกลับ มันกลับแท่นมันกลับแท่น อยู่กลางอยู่กลางใครจะสวดก็สวดรีบๆสวด มันพังกลางมันพังกลาง หมดเลย สวด อันเมื่อกี้โดนเหรอทำไมหักคัตเตอร์อะ มันไล่กู มันไล่กูกูตายกูตายมึงกูตาย มันมาอยู่กับกูแล้ว โอ้ยโอ้ยมันโล่มันโล่มันโล่ ไล่กูสุดรีบๆสวดเร็ว มา อยู่กับกู มึงสวดเลยมึงสวดยาวเลยเออมึงจุดเลยเออมึงหาประตูเลยหรือกูเล่นให้ มึงออกประตูไปเลยเดี๋ยวกูเล่นให้ อย่างน้อยใครสักคนหนึ่งเราต้องรอด เออ โอ้ยโดนอุ้ยมันรู้ได้ไงเนี่ยเอาโดดโดดโดดกูจะตายแล้วนะมึงหาประตูเจอหรือยัง เอ้ย กู one hit มึงกู one hit กูแปะโล่ไม่แปะยันไม่ทัน มึงหาประตูเจอยังเนี่ย อุ้ยตามผมอยู่ได้ มานพ ไปออกประตูนะ ไปไปไปลูกไปไปออกประตู ไปออกประตู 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 นะ เห็นข้างหน้านุ่นไหม เนี่ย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  เนี่ยไปออกประตูก็บอกว่าให้ออกประตูจะเลี้ยวไปไหน เนี่ยประตูอยู่ตรงนี้เนี่ยทำไมไม่ออก มานพมานพมานพไปออกประตู ไปออกประตู มานพไปออกประตู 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 <laughs> ไปเร็วไปเร็ว เออ <laughs> อะไร ไม่ผมไม่ react <laughs> ไม่ผมไม่ react คลิปตัวเองนะ ก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Mornor ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย